พระแก้วมรกตสวยมากค่ะ
องค์พระสวยมาก
สีมรกตสวยเลย
เหมือนมีพลังอะไรบางอย่าง
รู้สึกอิ่มใจ
เห็นพระสวยๆก็อยากมาปฏิบัติธรรมนะคะ
ไม่คิดว่าจะได้
เห็นทั้งแรกนี่ดีใจมากค่ะ
ดีใจอิ่มใจมาก
ก็เป็นเหตุที่ดีที่ทำให้ได้พาครอบครัวมาร่วมกันถวายพระในวันนี้ด้วยค่ะ
เมื่อวันที่ 3 ตุลาคมที่ผ่านมามูลนิธิบูรณพุทธร่วมกับคุณพนัชกรบุญยิ่งสถิตและครอบครัวได้ทำพิธีน้อมถวายพระแก้วมรกตปางฤดูฝนหน้าตัก 50 นิ้วเพื่อประดิษฐานเป็นองค์ประธานณวัดป่าศิริธรรมสงบอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
ไปถวายพระกับคุณดังตินมา 3 ครั้งอะค่ะแล้วก็ตั้งใจไว้ว่าถ้ามีกำลังจะถวายเองสักครั้งหนึ่งในชีวิต
การที่เราได้สร้างพระพุทธรูปเป็นตัวแทนของพระองค์ได้มากราบไหว้และลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นการสืบต่ออายุของพระศาสนา
เป็นเหมือนศูนย์รวมจิตใจ
เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
ญาติโยมได้บูชา
เป็นที่พึ่งทางใจ
เราก็ได้ถวายพระพุทธรูปไว้ในพระพุทธศาสนาคนได้มากราบไหว้ก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็ปลื้มค่ะ
อยากจะขอเชิญเพื่อนๆอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ
ขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง
เจริญรุ่งเรือง
บุญกุศลส่วนนี้จงค้ำจุน
ถือว่าเป็นการสร้างบารมีในตัวของตนก็ขอให้มีความสุขความเจริญอายุวรรณสุขภระตลอดกาลและนานเทอญ